เดี๋ยวในวิดีโอชุดนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการการย่อหน้าในเอกสารนะครับการย่อหน้าหรือการปรับแต่งปรับระยะบรรทัดระยะห่างอะไรต่างๆระหว่างบรรทัดนะครับเมื่อขึ้นย่อหน้าใหม่หรือว่าจัดยังไงให้มันถูกต้องตามหลักการของแต่ละเอกสารนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นจดหมายนะครับเป็นจดหมายในส่วนของพวกหน่วยงานราชการเนี่ยนะครับเมื่อมันขึ้นย่อหน้าใหม่ <c oughs> มันจะต้องมีระยะห่างจากบรรทัดสุดท้ายของย่อหน้าก่อนหน้ามันไม่เหมือนกับการเอนเตอร์แบบปกตินะครับจะต้องมีการเพิ่มระยะห่างอีกนิดนึงนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนก็ที่เขายังใช้เครื่องพกพิมพ์ดีดสมัยโบราณก็อาจจะต้องมีการบิดอีก2บิดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเวลาปัดขึ้นไปแล้วปัดก็เหมือนกับการเอนเตอร์ครับแล้วก็บิดเพิ่มอีก2บิดนะครับมันจะต้องมีระยะห่างมากกว่าปกติอีกครึ่งหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในหัวข้อก็จะพูดถึงในส่วนของการกั้นหน้ากั้นหลังในแต่ละแบบนะครับการทํำยังไงให้เรารู้สึกว่าเวลาเราจัดกั้นหน้ากั้นหลังเนี่ยให้มันรู้สึกสวยนะครับเหมาะสมกั้นหลังก็ชิดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับกั้นหน้าก็มีบรรทัดแรกเยื้องเข้าไปนะครับโดยที่เราไม่ต้องมานั่งคอวักหรือผักแถบนะฮะแล้วก็ในส่วนของการปรับนะครับระยะห่าง นะครับการปรับระยะห่างของระหว่างย่อหน้าแล้วก็ระหว่างบรรทัดด้วยนะครับให้แต่ละบรรทัดมันมีระยะห่างนะครับเดี๋ยวเขาจะมีวิธีการปรับกันแล้วก็การทํางานเกี่ยวกับแท็บนะครับอันนี้ก็จําเป็นนะครับเพื่อเพื่อมันเป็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 นแนวนะฮะเป็นแนวตรงกันแล้วก็สุดท้ายก็คือเวลาเราขึ้นหัวข้อใหม่บางครั้งเนี่ยหัวข้อแต่ละข้อมันควรจะต้องขึ้นรรทัดแรกของหน้าใหม่เสมอนะครับอย่างเช่นเรามีคําว่าบท ทำหนังสือมาเล่มหนึ่งมีสักสิบบทคำว่าบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามพวกนี้มันควรจะต้องขึ้นบรรทัดแรกของหน้าใหม่เสมอทำยังไงถ้าเราจะใช้วิธีการที่มันเราไม่ต้องมานั่ง Enter นะครับคือบางครั้งเนี่ยบทก่อนหน้ามันอาจจะจบแค่ครึ่งหนึ่งเราอยากจะให้มันขึ้นบทที่สองขึ้นบรรทัดแรกของหน้าใหม่ปกติเราต้องมันใช้วิธีการ Enter นะครับเดี๋ยวมันจะมีวิธีการง่ายๆนะครับให้ทํากันเราเรียกว่าเป็นการเบรกหรือว่าตัวแบ่งส่วนเอกสารนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมคือเดี๋ยวผมก็จะขอเปิดไฟล์ที่เราทํางานจากวิดีโอก่อนหน้ามานะครับปกติแล้วเนี่ยสักเกตน,นะครับย่อหน้าเวลาเราพิมพ์แบบปกติธรรมชาติมันก็จะจะ,จะชิดซ้ายนะครับแล้วเราต้องการให้เกิดการผักย่อหน้าเข้าไปแบบนี้เยื้องไอ้เยื้องเข้าไปแบบนี้นะฮนะฉะนั้เทคนิคการทำนะครับเราจะไม่นิยมผักแถบ จะไม่นิยมผักแท็บนะครับเราจะทํำยังไงอันนี้ผมยกตัวอยางให้ดูว่าปกติเวลาเราพิมพ์มก็จะชิดซ้ายนะครับชิดซ้ายตามปกติแบบนี้นะครับการจัดการข้อมูลธรรมชาติมันก็จะมีการจัดการค่าโดย default นะครับก็คือจะไม่มีการจัดอะไรเลยเป็นแบบ Sin g l e อะไรก็่าไปนะครับอันนี้คือให้เห็นธรรมชาติก่อนค่าธรรมชาติก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครั้นี้เราบอกว่าเราอยากจะจัดนะครับให้2ย่อหน้านี้คําว่าย่อหน้าก็คือจบแต่ละนะครับจบแต่ละกลุ่มของข้อความเกิดจากการ Enter. เอน e ตอร์เราไม่ดูภาพนะครับเอนเตอร์จบอยู่ที่เอนเตอรจบอยู่ที่นี่นี่ถือว่าเป็น1นึ่งพารากราฟหรือ1ย่อหน้าเราอยากให้หลังตรงชิดตรงเราก็ใช้เทคนิคการจัดข้อความของเราปกตนะิก็คือตรงนี้ สกเกตนะครับ r o โคร t w o ท์เขาจะพยายามแบ่งมาให้เราชัดเจนครับนะครับแบ่งมาให้เราชัดเจนเลยนะฮะก็เป็น Thai Disbuild กับ j จติฟาสองตัวนี้มีความต่างกันนิดหน่อยครับก็คือทั้งสองตัวเนี่ยมีผลทำให้หลังชิดขวาชิดนะครับแต่มีความต่างกันแค่ถ้าเป็นข้อความภาษาอังกฤษเราจะใช้ตัวไหนก็ได้ครับ J u s t i f y ก็ได้ หรือจะใช้ Thai d i s p i ก็ได้แต่ถ้าเป็นภาษาไทยแนะนำให้ใช้ตรงตัวเลยครับก็คือ Thai d i s p i o n เหตุผลเพราะอะไรครับภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับมันมีการข้อวักเยอะจบคำหนึงข้อวักจบคำหนึงข้อวักเวลาพิมพ์กันฉะนั้นเวลาเราใช้ justify หรือ Thai d i s p i l n ก็จะเกิดระยะห่างของแต่ละช่องว่างเนี่ยไม่ได้ไม่แตกต่างกันมากเพราะมันมีระยะการเคาะถี่มากแต่ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ย พิ์เป็นประโยคยาวๆนานๆข้อทีหนึ่งนานๆข้อทีหนึ่งใช้สังเกตน,นะครับเดี๋ยวผมจะดูภาพถ้าผมไปใช้ภาษาไทยและไปใช้ตัวจัดชิดแนวนะครับเป็นแบบ justify ดูนะครับดูนะฮะเดี๋ยวผมจะดูระยะห่างนะครับวัดระยะห่างดีๆนะตรงนี้นะครับนี่คือ justify นะครับหลังตรงครับถูกต้องแต่ระยะห่างสังเกตน,นะครับข้อวักจะค่อนข้างฉียออกไปมันดูไม่สวยครับแต่ถ้าเราใช้ ทดิสบลเดี๋ยวดูเปรียบเทียบนะครับดูจากภาพนสังเกตน,นะครับข้อวักจะค่อนข้างจัดเข้ามาสวยนะครับมันจะไม่ดูฉีกห่างเกินไปนะนะครับนี่คือความต่างของการจัดรูปแบบของตัวพารากราฟหรือตัวย่อหน้านะครับคราวนี้มาถึงการจัดก้นหน้าก้นหน้าก็เป็นความหมายเหมือนกับการใช้แถบให้บรนทัดครับตรงนี้ผมอยากจะจัด ให้บรรทัดแรกของแต่ละย่อหน้าเยื้องเข้ามาประมาณครึ่งนิ้วหน่วัดของผมตอนนี้หน่วัดถ้าเป็นครึ่งนิ้วครับวิธีการง่ายๆก็คือสังเกตว่าถ้าเราใช้วิธีผักแถบเราต้องมาเสียเวลาทําทีละย่อหน้าทําทีละย่อหน้าครับกรณีนี้ผมขอยกตัวอย่างว่าผมไฮไลท์คลุมทั้งสองย่อหน้าทีเดียวเลยแล้วก็เอาเมาส์เอาเมาส์นะครับไปจับที่กั้นหน้าครับไปจับที่ก้นหน้านะครับ แล้วเราก็ดึงก้านคำว่าก้านหน้าคืออะไรครับดูทั้งดีนะครับก้นหน้าของไม้มทัดมันจะมีสามเหลี่ยมชี้ด้านขอบบนกับขอบกับกับตัวล่างนะฮะสามเหลี่ยมตัวบนกับตัวล่างให้เราเมาส์ไปชี้ที่ตัวบนครับมันจะชื่อว่า first line indent แล้วก็เมาส์คลิกค้างไว้เลยแล้วก็ดึงเข้ามาครับสังเกตดีๆครับบัรทัดแรกของแต่ละย่อหน้าจะถูกเยื่นเข้าไปตามที่เราดึงก้นหน้าเข้าไปครับอันนี้ผมยกอย่างว่าครึ่งนิ้ว มันก็จะเยื้องเข้าไปทุกย่อนหน้าเลยครับเช่นลองนึกภาพถ้าเรามีหลายย่อนหน้าโอ้ถ้าเรามานั่งผักแถบผักแถบจะเสียเวลามากนะฉชนั้นเราใช้วิธีการนี้จะง่ายกว่านะครับกลับมาดูการจัดการจัดอีกแบบหนึ่งนะครับเราเรียกว่าเป็นแบบจัดแบบกั้นลอยหรือว่าเป็นแบบแฮงกิ้งของยกตัวอย่างตรงนี้นะครับสมมติว่าผมมีข้อความมีคำศัพท์ นะครับมีนะครับมีไหนมีคำศัพท์คำว่า entity แปลว่าอะไรยังไง entity instance คืออะไร attribute คืออะไรนะครับผมอยากจะให้ตรงเนี้ยถ้าถามว่าอยากจัดแบบแตะกี้ได้ไหมแบบ first slide ได้ครับไม่มีปัญหาครับแต่มันไม่สวยครับผมอยากจะจัดให้มันมีเหมือนกับว่าด้านซ้ายเนี่ยเป็นคำภาษาอังกฤษด้านขวาเป็นคำอธิบายแล้ว ถ้าข้อความอธิบายมีมากกว่า1บรรทัดให้มันเป็นแนวตรงกันลงมาไม่ชิดซ้ายนะครับให้เป็นแนวตรงลงมาแต่อยู่ด้านขวานะครับให้เป็นแนวตรงกันปกติเราต้องเสียเวลาผักแถบ Enter โอ้โหเสียเวลาเยอะครับอ่เดี๋ยวไปดูภาพรวมครับก่ออืนผมก็จัดไทยดิสบิลเหมือนเดิมครับชิดนะครับชิดหลังเหมือนเดิมครับขวาชิดตรงเหมือนเดิมเสร็จแล้วให้เราเอาเมาส์ไปชี้ ให้มามอบมปชีให้มันมีคําว่า hanging อ่าให้มาปชีก่อนนะฮะให้มีมคําว่า hanging อย่างนี้แปลว่าเราจับถูกต้องแล้วแล้วเราก็ค่อยคลิกเมาส์ค้างเหมือน,นเดิมครับผมจะดึงมาผมกะเอาประมาณพวกความสวยงามเอาอยู่ประมาณสักหนึ่งนิ้วครึ่งแล้วก็ปล่อยปล่อยแล้วสังเกตนะครับกลุ่มข้อความอธิบายมันจะค่อนข้างตรงครับแต่มันมีบรรทัดแรก เราก็ต้องใช้วิธีเอามาไปคลิกตรงข้อความตัวแรกที่เป็นคำอธิบายนะครับแล้วก็ผักแท็บแล้วก็ผักแท็บครับผักแท็บครับ,บ,รบเห็นไหมครับฉะนั้นคอนเซปต์ของแฮงกิ้งหรือการหน้าลอยเนี่ยจะค่อนข้างเหมาะกับประเภทที่มีคำศัพท์มีคำมีคำอธิบายความหมายต่างๆนะครับอันนี้จะค่อนข้างเหมาะมากต่อมานะครับเป็นการปรับให้ ย่อหน้าทั้งหมดเยื้องเข้ามาด้านในนะครับป่ให้ยอหน้าทั้งหมดเยื้องเข้ามาด้านในนะครับเช่นเราอาจจะมีคําอธิบายเป็นยกเคสต,ตัวอย่างอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไม่อยากให้มันจัดชิดซ้ายนะครับอยากให้มันเยื้องอยากอยากอยาก,อยากมันยื้องนะครับเยื้องเป็นคําอธิบายความหมายอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นนะครับเราอยากให้ข้อความชุดนี้จากเดิมเนี่ยมันยื้องแค่มาแทนแรกเราอยากให้ตรงเนี้ย ขยับเข้ามาอีกนะครับขยับเข้ามาอีกห่างจากซ้ายนะครับไม่ได้ชิดสายาวิธีการครับเอาเมาส์ไปชี้ตรงกั้านหน้าอีกเหมือนกันแสดงว่าเราใช้วิธีการผ่านทางเครื่องมือก้นหน้าทั้งนั้นเลยนะครับเราก็มาดูตรงนี้ครับตัวเลือกแรกเนี่ยเราเห็นไปแล้วนะครับ first line ตัวเลือก,ก,กที่2ก็คือ hanging เราเห็นภาพไปแล้วนะครับมาลึกตัวเลือกสุดท้ายครับที่เป็นสี่เหลี่ยมครับ เขใช้คาว่า left indent ชื่อชัดเจนอยู่แล้วครับให้มันขยับมาทั้งมาทั้งย่อหน้านะครับวิธีการมาดูนะครับพอเราจับตรงนี้ได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เลือกเลยนะครับจับสี่เหลี่ยม left indent แล้วก็ดึงเข้ามาเลยครับอย่างนี้คือการผักมาทั้งคู่สังเกตดีๆนะครับมันเป็นการกั้นหน้าด้านซ้ายเข้ามาครับ แต่การไฮไลท์ไว้ก่อนแบบนี้มีผลก็คือทําให้มันมีผลเฉพาะย่อหน้าน,นี้เท่านั้นครับย่อหน้าอื่นยังชิดซ้ายเหมือนปกติฉะนั้นเวลาเล่นผ่านเครื่องมือกั้นหน้าก็พยายามนึกภาพก่อนว่าเราจะทําอะไรนะครับอย่าแค่มันย่อมาทั้งย่อหน้าเยื้อเข้ามาทั้งหมดก็ใช้วิธีจับที่สี่เหลี่ยมที่อยู่ใต้สามเหลี่ยมตัวล่างนะครับหรือว่ามาไปชี้ก็ได้ครับชื่อว่า l e f t indent นะคถัดมาครับเมื่อเรามีย่อหน้าอยู่2ย่อหน้านะครับเช่นเป็นหนังสือราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยพอผ่านย่อหน้ามาหนึย่อหน้าพอจะขึ้นย่อหน้า2เดี๋ยยกตัวอย่างตรงนี้นะครับเราอยากให้ย่อหน้า2เนี่ยมีระยะเยื้องห่างอีกนิดนึงจากการขึ้นมาชั้นใหม่ถ้าแบบนี้เขาจะไม่นิยม Enter แบบนี้แบบนี้มันดูห่างไปครับมันดูไม่สวยบางคนก็ใช้วิธีไป ลดฟอนต์ให้เล็กลงอะไรอย่างเงี้ยเอาเขตนั้นถือว่าภาพที่เห็นนะ่าทาได้ครับแต่มันผิดหลักการนะฮะแล้วก็มี Enter ขยะเหลืออีกหนึ่งบรรทัดด้วยฉะนั้นเวลาที่เขาทํางานกันจริงๆเขาจะไม่ทําแบบนี้เราบอกว่าอยากจะให้บรรทัดย่อหน้าห่างจากบรรทัดสุดท้ายของย่อหน้าก่อนหนะ้าวิธีการครับเขาก็จะเอาเคอร์เซอร์ไปกระพิบพที่ย่อหน้านั้นให้ลองนึกถึงจดหมายราชการนะครับ เวลาเรามีเนื้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีบรรทัดต่อมานะครับที่อาจจะมีเป็นข้อความนะครับเนื่องด้วยหรือว่าจึงเรนมาเพื่อโปรโดทราบเรื่องอะไรก็ว่าไปนะครับเราอยากให้มันเยื้องอีกนิดหนึ่งวิธีการเราก็ใช้เราก็ใช้เทคนิคนะครับเราก็ใช้เทคนิคเราก็ใช้เทคนิคนะครับเอาเคอร์เซอร์ไปกับพิพที่ย่อหน้าที่เราต้องการนะครับแล้วก็ไปที่ริบบอนนะครับไปที่ริบบอนตรงกลุ่มของริบบอนชื่อว่าพารากราฟครับ แล้วก็คลิกที่ลูกศรเพื่อเปิดแดร์หลอกขึ้นมาครับมันก็จะเกิดเครื่องมือแดร์หลอกขึ้นมานะครับสังเกตว่าตอนนี้เคอร์เซอร์เราก็ลพิมอยู่ที่ย่อหน้าที่2ตรงนี้นะครับเราอยากให้มันห่างจากย่อหน้าสุดท้ายไอ้บรรทัดสุดท้ายของย่อหน้าก่อนหนะ้าเราก็มาปรับตัวเลือกนี้ครับย่อหน้านี้ <c oughs> ให้มันมีผล s สเปซระยะห่าง ก่อนก่อนนะฮะแล้วก็ใส่เลยอันนี้ผมยกอย่างให้ดูชัดๆเอาไปสัก12นะครับแล้วก็โอเคครับดูผลลัพธ์นะครับจะเยื้องลงมาครับสังเกตว่าจะไม่มีบัรทัดนเหลือนะครับคอนเซปแบบนี้มีข้อดีคือเวลาคุณทำธุรกร็จเรียบร้อยคุณ Enter เห็นไหมครับระยะห่างมันจะปรับให้เราออโต้ไม่ต้องมาทำมันมา,มา,มานั่งทำทุกครั้ง ฉะนั้นเวลาที่ก่อนเราเริ่มพิมพ์ทุกครั้งก็ควรจะตั้งค่าเริ่มต้นเอาไว้ที่ตัวพารากราฟแรกเลยครับหรือว่าย่อหน้าแรกจะทําทให้เราสะดวกนะครับในการทําย่อหน้าต่อไปก็ไม่ต้องมาเสียเวลาปรับละเห็นะนะครับนี่คือคอนเซปต์ของการจัดระยะห่างระหว่างย่อหน้านะครับเขาจะทําวิธีการนี้กันนะคราวนี้ระยะห่างระหว่างบรรทัดถ้าเราดูว่าจะแล้วบรรทัดมันติดไป มันดูไม่ห่างมันดูไม่สวยวิธีการเขาก็ปรับตรงนี้ครับไปที่พารากราฟที่เดียวกันครับแต่เราจะไม่มาปรับ b e ฟอร์นะครับ b e ฟอร์ before แปลหนึ่งมีผลกับย่อหน้าก่อนหน้าอัฟเตอร์มีผลกับย่อหน้าถัดไปหรือย่อหน้าที่อยู่หลังจากย่อหน้าปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเรานี้เราต้องการปรับระยะบรรทัดในย่อหน้าเราต้องมาที่ไลน์สเปซซิ่งตรงนี้ครับแล้วปรับค่าโดยธรรมชาติที่เขาตั้งไว้ก็คือซิงเกิลซิงเกิลเปรียบเทียบเหมือนหนึ่งถ้าเราอยากให้มันห่าง กว่าปกติอีกสักครึ่งหนึ่งก็เป็น1.5เราก็ปรับเอาหรือเราจะมาปรับตรงนี้ก็ได้นะครับปรับตรงซิงเกิลก่อนแล้วก็ขยับตัวเลขตรงนี้มันจะกลายเป็นมัลติเพล s ไปโดยนะครับไปโดยอัตโนมัติแล้วก็ปรับเอาครับอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าจะพิมพ์เลขเองครับบอกถ้า1.5มากไปก็เอาทัก1.3อะไรอย่างนี้เป็นต้นน,นะครับแล้วก็โอเคเดี๋ยวดูภาพรวมนะครับเห็นไหมฮะให้เห็นว่ามันห่างจากปกติ นี่คือการปรับระยะบรรทัดของในย่อหน้านั้นเะน้นแยกคำสั่งดีๆนะครับแยกคำสั่งดีๆนะครับการปรับระยะห่างระหว่างย่อหน้ากับการปรับระยะบรรทัดคราวนี้เรามาดูการตั้งแท็บครับการตั้งแทบ็บแท็บนี้จะใช้บ่อยครับเวลาที่เราอยากจะผักให้ข้อมูลเนี่ยมันดูสวยนะครับโดยการใช้แทบ็บนะครับโดยการใช้แท็บช่วย ซึ่งพวกข้อความต่างๆแบบนี้ถ้าเราใช้ตรงนี้เป็นแทบ็บจะดูไม่สวยนะครับอย่าต้องมานั่งเสียเวลาตั้งทุกบรรทัดเลยฉะนั้นข้อมูลที่เหมาะกับแท็บก็คงจะเป็นพวกรูปแบบในเชิงที่เป็นแบบคอลัมน์แต่มันไม่ใช่ตารางนะครับในส่วนนี้นะฮะไม่ใช่ตารางยกตัวอย่างว่าสำหรับตะเกียเราใช้วิธีการตรงนี้นะครับตรงน,นี้ถ้าเรามีเป็นข้อความห่างกันแบบนี้ ถ้าเราจะพิมพ์ข้อไอข้อความกันพวกแทบ็บนะครับแต่เนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นคู่มือนะครับฉะนั้นผมจะจัดเป็นแบบย่อหน้าที่ทาให้มันดูสวยกว่านะครับแต่ถ้าเราอยากจะจัดแทบ็บเนี่ยลองดูรูปแบบนะครับเดี๋ยวจะล้อกับตรงนี้นะฮะล้อกับข้อข้อมูลที่อยู่ในตารางนะครับ เช่นผมพิมพ์001นะครับแล้วผมอยากให้มันห่างออกไปอีกแล้วก็พิมพ์30378ปกติเราก็พักแท็บครับเห็นไหมฮะ30378แต่ใค้สังเกตครับโดยธรรมชาติเลยเนี่ย Microsoft Word เขาจะเตรียมระยะแทบไว้ให้เราโดยค่า Default อยู่แล้วครับอันนี้คือการหน้าอันนี้คือแทบโดยค่า Default Default คือสิ่งที่ไม่ต้องตั้งเองครับแต่เราบอกเอ๊ะมันไม่สวยสังเกตไหมครับมันจะเกินจากที่ตัวเลขตรงที่ผมทําเป็นต้นแบบไวยเห็นไหมฮะผมอยากจะให้มันเท่ากันอนะ่ะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีตั้งแท็บครับวิธีการก็แค่เอาเมาส์ไปคลิกในัตรงไม้บรรทัดระยะแทบที่เราต้องการครับคลิกหนึ่งครั้ง สังเกตมันจะมีรูปลักษณะคล้ายๆกับตัว L อยู่ที่ม,มันทัดนี่แหละครับคือคอนเซ็ปต์แท็บสังเกตน,นะครับจะตรงดิ่งเลยเห็นไหมฮะมีเส้นเอามาคลิกค้างนะครับเพื่อดูแนวข้อดีก็คืออะไรครับพอคุณ Enter ลงมาบรรทัดที่2นะครับผมก็พิมพ์ต่อ0002 ผมก็ใช้วิธีพักแถบครับเห็นไหมครับแนวจะตรงกันเลยครับนี่นะครับนี่เอาไว้เห็นภาพครับว่าเวลาที่เราทํางานเนี่ยถ้าเรารู้จักวิธีการใช้เครื่องมือพวกนี้บ้างก็จะทาให้เราจัดข้อมูลง่ายขึ้นในการพักแถบต่างๆซึ่งแถบก็จะมีหลายแบบแถบชิดซ้ายแถบชิดขวาแถบกึงกลางอะไรอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวในส่วนของแถบผมจะไปอธิบายในวิดีโอที่มีแบบฟอร์มเรื่องของจดหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นแถบเซ็นเตอร์ เดี๋ยวค่อยไปอธิบายให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของแทบ็บอันนี้ให้เห็นภาพก่อนว่าข้อมูลถ้าเราจัดโดยใช้แท็บก็ทําได้ครับนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบตารางนะครับอโอเคนะครับอันนี้เป็นส่วนของการทํางานเรื่องของแท็บที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวแทบ็บแต่ละประเภทผมจะไปยกตัวอย่างของแต่ละข้อมูลของแต่ละเอกสารให้มันดูเหมาะสมแต่ละเรื่องนะครับแท็บที่ใช้บ่บอยก็จะมีแท,บท็บชิดซ้ายหรือว่า เป็นยอดตัวเลขมูลค่าแล้วก็อาจจะให้แท็บชิดขวาหรืออะไรก็ว่าไปเดี๋ยวเขาไปแนะนําเรื่องแบ็บตอนที่เราทําเรื่องของแบบฟอร์มจดหมายนะครับสุดท้ายครับกรณีถ้าเรามีหัวข้อนะเดี๋ยวผมขอเปิดไฟล์ใหม่ว่างๆเลยแล้วกันจะได้เห็นภาพง่ายๆที่ต่างว่าผมมีหัวข้อบทที่หนึ่ง <c oughs> เสร็จแล้วผมก็มีการพิมพ์ดีเทลนะครับมีพิมพ์ดีเทลลงไปข้อบท,ที่ห พิมพ์ไปเรื่อยๆเ n t e r e n ร e r อเตนไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วผมจะขึ้นบทที่2แล้วสมมติว่าบทที่1จบแล้วนะครับปกติอ่ะเราจะมักจะนิยมใช้วิธีการง่ายๆก็คือ Enter ลงไปจนก,กระทั่งบทที่2หัวข้อบทที่2ขึ้นหน้าใหม่ <c oughs> นะครับขึ้นหน้าใหม่แต่เราจะไม่ใช้วิธีการนั้นครับเขาจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าตัวแบ่งส่วนหรือเบรกให้ คำว่า chapter 2เนี่ยที่ควรจะขึ้นบรรทัดแรกของหน้าใหม่วิ่งขึ้นไปโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลามานั่ง enter ตลอดเวลานะครับเราใช้มันไปอัตโนมัติยังไงเราก็ใช้วิธีการอย่างนี้ครับเอาเคอร์เซอร์ไปอยู่หน้าข้อความที่เราอยากให้มันขึ้นบรรทัดแรกของหน้าถัดไปหรือหน้าใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วบเบอร์เคอร์เซอร์กระพิบนะครับก็มาที่แท็บ layout แล้วก็มาที่เบรกแล้วก็มาที่คำสั่งเพจที่อยู่ในกลุ่มเท่ที่อยู่ในกลุ่มของเพจเบรกสังเกตน,นะครับพอ,อคลิกปุ๊บผมจะ z ู o m ให้ดูนะครับขึ้นมาคนละหน้าแล้วครับนะครับเดี๋ยวผมปรับฟอนต์ให้ใหญ่นิดนึงนะครับจะได้เห็นภาพชัดๆเห็นไหมครับข้อดีคืออะไรครับถ้าวันหนึ่งบทที่1มีการแทรกเนื้อหาเพิ่มอันนี้ผม ขอใช้ข้อความสมมุตินะครับโอเคนะครับต่ะให้มีเนื้อหาเพิ่มแล้วล้นดวผมใช้วิธี enter เลยนะครับล้นจนกระทั่งมันเกินหน้าหนึ่งสังเกตน,นะครับพอล้นออกไปปุ๊บบทที่สองมันเห็นแล้วว่าเนื้อหาก่อนหน้ามันล้นมันก็จะขยับตัวเองครับไปอยู่หน้าใหม่หน้าถัดไปยังไงมันก็จะอยู่มาทันแรกเสมอ คอนเซปต์นี้เราเรียกว่าเป็นเรื่องของการเบรกนะครับแต่เป็นการเบรกระดับเพจข้อดีคือไม่ว่าคุณจะเพิ่มอะไรก่อนหนะ้าหัวข้อนี้ก็จะยังคงอยู่รรทันแรกของหน้าใหม่เสมอรครับมันจะไม่ไปปะปนกับเนื้อหาก่อนหนะ้าแถมเหมาะกับพวกที่เป็นหัวบทนะครับการใช้คำสั่งที่เกี่ยวกับการเบรกนะครับระดับเพจโอเคนะครับวิดีโอชวงนี้ก็จะให้เห็นแค่เรื่องของการจัด ข้อความอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้มันเหมาะสมกับเอกสารนะครับสวัสดีครับผม